สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้า Mitsubishi Spacewagon นะครับ 2.4 GLS Gear Auto นะครับ ปี 2004.2005 นะครับผม คันนี้ชัดเก็บงานมาให้พร้อมใช้งานหมดแล้วนะครับผม ไฟหน้าขัดมาใหม่นะครับผม เป็น ไอ้นี่นะครับโปรเจคเตอร์แล้วนะครับผม แล้วก็สีรอบคันเก็บสีริ้วรอยมานะครับ แล้วก็ขัดเคลือบสีมาใหม่นะครับ คันนี้ยางชัดเปลี่ยนเป็นยางปี 23 แล้วนะครับผม ตอนแรกที่ซื้อมาเนี่ยยางมันโล้เลยนะครับ ก็จัดการเปลี่ยนใหม่นะครับผม นี่นะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับผม กล้องถอยหลังเดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับผม ฟิล์มใหม่รอบคันนะครับคันนี้ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันแล้วนะครับผม นี่นะครับ นี่ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ปี 2023 นี่ 2023 นะครับ ดอกนี่เต็มเต็มเลยนะครับ นี่ครับ ใครหารถครอบครัวไว้ใช้งานอยู่นะครับ คันนี้แนะนำเลยนะครับผม เอาไปติดแก๊สนี่ก็ตกแล้วโลละเกือบ 2 บาทนะครับผมประหยัดมากนะครับผม นี่นะครับ ภายในก็เดิมๆนะครับ กระจกไฟฟ้า 4 บานนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยแอร์แบ็กนะครับ กุญแจรีโมทนะครับ นี่นะครับ ไมล์ 120,000 โลนะครับผม จอ Android 9 นิ้วนะครับ เกียร์ออโต้นะครับผม เบาะหนังเดิมโรงงานนะครับ นี่นะครับเบาะหนังเดิมโรงงาน ชัดล้างซักสปาภายในมาให้หมดแล้วนะครับกลิ่นหอมๆเลยนะครับผม นี่ครับ มีช่องเก็บแว่นไฟส่องแผนที่นะครับผม นี่นะครับ ข้างหลังก็เดิมๆโรงงานเช่นกันนะครับผม เบาะหนังแท้เดิมโรงงานนะครับ แอร์ปรับได้3ระดับนะครับผม มีจอหลังด้วยนะครับ เบาะหลังก็เดิมโรงงานนะครับ มีวางแก้วนงแก้วน้ำอะไรด้วยนะ ประมาณนี้นะครับ โอเค เราไปดูเบาะข้างหลังกัน ข้างหลังก็เดิมๆโรงงานนะครับ เก็บข้าวเก็บของได้นะครับผม รถน็อตไม่มีแกะนะครับ รถไม่เคยมีชนนะครับ เดิมๆโรงงานทุกจุดเลยนะครับ แต่สีภายนอกก็จะมีเก็บเพื่อความสวยงามมาบ้างนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับ อ้าวลืมเปิดห้องเครื่องปะโถ ห้องเครื่องก็เดิมๆโรงงานนะครับผม คานเดิมไม่เคยมีชนนะครับ คานเดิมๆไม่เคยมีชนนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับผม นี่นะครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับแผ่นกันความร้อนยังอยู่นะครับโลโก้มิตซูบิชิยังอยู่ครบเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไป test ภายในแล้วก็ไป test drive กันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ภายในรถแล้วนะครับผมแอร์ลดอันนี้หน่อยลด ความแรงหน่อยนะครับเพราะว่าเย็นนะครับ นี้ใช้ได้หมดนะครับเดี๋ยวนะลองกดให้ดู มันจะไปทางไหนได้บ้าง เนี่ยกดได้หมดนะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะดู YouTube Netflix นะครับเชื่อมบลูทูธ Google Map ฟังได้หมดเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้กระจก4บาน ใช้งานได้ครบหมดนะครับ กระจกมองข้าง พับไฟฟ้าใช้งานได้หมดนะ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ ความร้อนปกติดีอันนี้อะไรเอ่ยอ๋อช่องเก็บเหรียญนะครับตรงนี้วางแก้วน้ำได้นะครับผมสะดวกสบายนะครับผม ก็คันนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราไปลองขับกันนะครับนี่มีไฟทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไป test drive กัน ครับเดี๋ยวเราไป test drive กันครับผม เดี๋ยวคาดเข็มขัดก่อน เครื่องเกียร์ช่วงล่างขับปกติดีนะครับผม นี่เครื่องเร่งนิ่มๆเลยนะครับ ขับใช้งานได้ปกตินะครับผม ช่วงล่างแน่นดีไม่มีดังไม่มีหอนนะครับ อันนี้พวงมาลัยจะเบี้ยวๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวชัดต้องไปแก้ตั้งศูนย์ใหม่นะครับผม นี่ครับขับปกติเลยเนี่ยผมขับมือเดียวได้เลยเนี่ยแต่แค่ศูนย์พวงมาลัยมันเบี้ยวๆนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจัดการแก้ไขให้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับเบรกดีช่วงล่างดีแอร์เย็นนะครับไปได้ทั่วไทยครับผม รถขับทางไกลได้นะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับรถอยู่ชลบุรีบางแสนนะครับหรือถ้าอยู่ต่างจังหวัดผมมีบริการจัดส่งนะครับผมซื้อราคานี้จัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ